หินเตางอย
หินเต่างอย เต่างอย เต่างอย อ้าว หมู หมูเหนื่อยแน่ๆเลย ตรงนั้นเป็นหมอกฝนด้วยอ่ะ ตรงนี้อยู่ จุดชมวิว หลังฝนตกปล่อยๆลมพัดเย็นมาก
<laughs>
อะไรนะ
มันมีเกลือมีแร่ธาตุเนี่ยก็ได้โป่งโป่งข้างล่าง โป่งดินเนี่ยที่มีแร่ธาตุเป็นเกลือ
มันโค้ ง อันนี้คือตำนานหินช้างสีนะคะ นี่คือตำนาน มันนานแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้แหละ
ขอบคุณครับ
ตำนานที่แท้ทรู หนักใช่ไหม
ไม่นะ
รู้สึกไม่หนักเหมือนกัน
<laughs> โอ้โห ไม่หนักเลยครับ
สบายเลย
อืม
<laughs>
<laughs>
อายจัง
อืม โอ้ย
ว่า ทำหน้าแบบสบายใช่ไหมล่ะ
อืม เจอลิงเกาะหลัง ไม่
ไม่เหนื่อยทำไม
อืม เจอลิงเกาะหลังทีเดียว
หนูรู้ว่าหมูไม่หนัก หมอบอกอินตัวเล็ก
ตัวเล็กจัง
ขาอ่อนเลยดู
ขาอ่อนเลย
ไปห้องน้ำจ้ะ
จ้ะ
ไป
อ๋อ
เป็นการ acting ที่ดีมาก
โอ้เหนื่อยเลยอะขาอ่อนหมดเลยอ่ะ เหมือนมีหอยทากมากระโดดเกาะอย่างเงี้ย
หอยทากตัวเล็ก
หอยทากตัวบวมๆบวมน้ำสัก50 กิโล
ๆจ้ะ <sighs>
ยังไงบ่นแล้วก็ไม่สบายอยู่ดี
พ่อก็จะบ่นให้มึง พาลูกสาวพ่อมาป่วนอีกแล้วพ่อโทรมาถามว่ามียากินไหมล่ะลูก